สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับอยู่ วันนี้วิ่งลูกรังครับนี่
เอาไปล่วงไหน
ลูกรังแดงจ้อยเลยครับเนี่ย
ก่อน
ฮะ
เอาไปล่วงไหน
พงไพ่สองเถี่ยว
โอ้ไปน้ำนะ
ไปชนไปแล้ว โอ้
ตัวกูแล้วแม่ เดี๋ยว นั่งไง
ดูครับนี่
โอ้ย
ใส่เต็มเลยครับนี่ เราไม่หวงลูกรังครับนี่บ่อเราซื้อไว้เป็นร้อยไร่ครับ
โล่เลยวะ
บนโปเรา
ใส่เกียร์ยัง
คานขึ้นเลยครับเนี่ย
ร่องอ่อนแต่ว่า
เมื่อวานถอดแหนบให้พญสีครับถอดเปลี่ยนไส้ดือครับรถมันเป๋ ตูดออกขวาตูดอยู่เส้นเหลืองผลครับ
ปึ้ง ดากเป๊ะ
<laughs> จักสิภาคภาษาไทยเป็นยังไงคือดากเป๋นี่ <laughs> เอามีไทยแน่ลาวแน่เหรอครับ เมื่อวานเจ้าไปเล่นถ้อยจักเถี่ยวตะหน่อย
ว่าจะสีแลนเอาจนว่ากี่ขาด มันมืดมันค่ำกันเลยเศร้า
<laughs>
ไม่ได้ มันป่วยเอาน้ำแก่น้ำ2 ทุ่ม
เอาไฟนี่มันคือหันเขาไปทางในผุนตะหน่อย
ไม่อย่าง
ไฟแมคโครแหมอยู่บูมแหม
จังว่าแล้ว
แขนบ่เห็นหงบ้าเหรอเนาะ ก็ถอนมันออกแล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆครับนี่ โอ้ เดี๋ยวหามุมกันครับนี่ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับนี่ เราจะวิ่งลูกรังก่อนครับ20ประมาณ20เที่ยวครับแล้วก็จะย้ายไปวิ่งงานในบ้านครับอยู่โคกกระเบื้องเนาะ ประมาณ500กว่าเที่ยวครับ เดี๋ยวผมจะไปบ้านกันครับเที่ยวหนึ่งเนาะ พอดี ไปขายรถละ800ครับ ไปไม่ไกลแล้วครับนี่ประมาณ2-3 กิโลนี่แหละครับนี่ พอได้ค่าน้ำมันแต่เช้าครับ น้ำมันแพงครับเราเลยต้องวิ่งแพงเนาะ เราต้องขึ้นตามราคาน้ำมันครับถ้าต่ำกว่าราคา ถ้าราคาน้ำมันลดเราก็ ค่อยปรับตัวลดลงอีกครับผม เราจะมีกลุ่มกันคุยกันครับ เป็นหน้ากากดำครับนี่ล็อกกี้หน้ากากดำครับนี่ เปลี่ยนฉายาแล้วครับจากรถเซเว่น เดี๋ยวผมจะถ่ายคันนี้แล้วผมจะขอตัวไป เอารถไปใส่ครับนี่ ไปแล้วครับนี่ ขึ้นแบบเนิบๆเลยครับนี่175ครับนี่ เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่กันครับนี่ ไปดูที่เทครับนี่ ผมไปรับจ็อบกันครับนี่ สักเที่ยวหนึ่งครับนี่ ครับเดี๋ยวผม โทรศัพท์แป๊บนึงครับผม อันนี้เราก็ขึ้นถนนใหญ่แล้วครับนี่ กล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ขากล้องราคาถูกครับ <laughs> วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยครับเนี่ย ฝนตก วันสองวันครับ ไปลงแถวบ้านครับสองเที่ยวไปกับคัน โดมิเนเตอร์ครับสีขาวจะเขาเรียกยังไงดอกเขาก็ได้ เรียกซีรีส์500แล้วกันครับเนี่ย ตรงนี้รอรถไถเนาะเราก็ไปรับจ็อบก่อนครับเที่ยวหนึ่ง พอได้คาประตูครับ มีสีหลังจากเปลี่ยนสะดือแล้ว ก็วันนี้เปลี่ยนยางครับเนี่ยเปลี่ยนยาง สองเส้น ยางอัดดอกครับหล่อเย็นครับ เคยใช้มานานแล้วครับ ยางบริษัทนี้หล่อมาเนาะ ใช้ทนครับคุ้มครับใช้จนเห็นผ้าใบเลยครับ ก็โอเคครับลดต้นทุนไปครับในยุคนี้เนาะเศรษฐกิจอย่างนี้ เราก็ต้องหาของถูกไว้ก่อนแล้วครับ800 1,600 สองเที่ยวกับ1,600โอเคเก็บเงินพร้อม อ้าวนี่รถพยาซีครับเนี่ย เปลี่ยนยางวันนี้ครับแล้วอย่างนอก ยังไม่ได้ใส่ล้อเลยครับ วันนี้ก็เหลือน้ำมันคันหนึ่งครับ ก็น่าจะวิ่งทุกวันนี่ครับเนี่ย เราเลี้ยวขวาครับ สามแยก เมื่อวานกันแล้วนี่โคกระสังครับโอ้ยพอจะได้ค่า น้ำมันนี่แหละครับ เนาะเดี๋ยวฟังเพลงไป ช่วงข้ามเวลาครับผม อ่ะไก่นี่จะถึงแล้วครับนี่เทเนาะที่เท หน้าเข้าไปได้ไหม นี่ครับนี่ซอยเข้า คือบอกกลับหมองเดิน ฮะ เอา ดูที่เทก่อนครับนี่ โอ้กล้องอาจจะสั่นไหมครับ นี่ดิบ้านพญเมิน กลับตรงนั้นถอยเข้ามาป่ะ กลับตรงนั้นถอยเข้ามา
ถอยมานี่นี่
นี่สิกลับนี่นี่เหยียบต้นไม้เขาหรอวะ
ถอยมานี่แหละ ของใครนี่
บ้านหลังนั้นละ
จะวาง
เดี๋ยวว่าครับ นางซุปเขานี่ก็ได้ ไม่ได้แล้ว มันได้แค่มองจานดาวเทียมนี่แหละนี่ดำไว้ตรงนี้ ดำนี่เคลียร์เขาก็ได้หรอก ครับครับ เดี๋ยว กลับมองนี้ก็ได้ดอกเดินกว้างๆไหม นะต้องใช้ฝีมือนิดนึงครับนี่ โอ้รถผมอยู่เขาอะไรบ้านนี่รถผมขวางของเขาอีกครับเนี่ย ตรงมาตรงมา ตรง ฮะ อยู่ไอ้บ้านน้อยหัวสะพาน ขวามาขวามาขวานิดนึง แอบขวามาบ่าวนะ ลง YouTube ได้นี่บ่อายเขาตีนี่โว้ถอยรถแหม ครับกระจกอยู่ครับนี่เมื่อกี้ถืองานลำไย โอเคครับนี่ลูกรังแดง สวยมากครับนี่ กองใหญ่ครับนี่สมราคาครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ